ใคร carry
ใครคือเคดี้
ใครคือ carry
ให้ให้รอเร็วมัน
ลาลาเรียวลาเรียวเป็น carry
และไอ้ย่าเป็นเมดแทน
แล้วใคร sup เอมิลี่
เอเป็นที่ ก็นั่นเนี่ยมันเดินไปแล้วนะ
ผมเจอไอริเอง
อ่าซับตอยเล่นเป็นนี่หว่า เข้าใจเข้าใจ เออมันต้องอย่างนี้ดิ บทเป็นไงบ้าง
บนก็ ก็ก็โดนลุมอ่ะ
โดนลุมเลย ก็ถือว่าก็สั่นตัวนั้นยิ่งลุมลุมโดนลุมเก่ง ยิ่งเก่ง
ใช่ใช่ใช่เพราะตอนนี้พวกมันจะตายหมดแล้ว แล้วผมก็จะตายละ
ระวังนะเราตายแล้ว
เออเฮ้ยพวกมันเลือดเหลือแค่นั้นเองอ่ะพี่อาร์ม ดูดิมามังกรเล็กอะเลือดมันเหลือแค่นั้นเอง
เลยผมจะพวก
เมื่อเมื่อกี้ผมกดกดท่าหนึ่งไปไปไปทิศทางที่ผิดเนี่ยเกิดชีวิตเปลี่ยนเลย
อู้เอาดูอิน อืมมันจะตาย หมดแล้ว อืม เคยตัดอีเมื่อกี้ออกด้วย
ต้องต้องตัดตอนตาย ตายตาย first blood เลยอะเมื่อกี้เกือบเกือบฆ่าได้แล้วสองตัว double kill อะแต่ผมกดท่าหนึ่งไปผิดไง
อ้าวไม่ต้องตัดหรอกผมถือว่าเป็นความฮาแล้วกันนะ
เออความฮา first blood ต้นเกมเลย ไอชา
อืมไอ้นี่เดี๋ยวล่อคาร์บอมเลยอู้เซเลเทียเหรอ
เซเทีย เอาดิเอาเลยเอาเลย เฮ้ยมันมันแลกเลือดมันแลกเลือด
เรียกเลือดเหรอเรียกเลือดเหรอ เรียกเลือดเหรอเรียกเลือดเหรอ
โห
โดนเก็บสแต็กไปเลย อ้าวโดนสวนอีกซะงั้นเลย
ใคร
เออ
อดูอินน่ะ
อินตายหน้ามาอ่านมาตาม ดิวไม่ต้องกลับบ้านคนคนจริงเขาไม่กลับบ้าน
คนจริงทำไมกลับบ้าน เลนล่างดันป้อมอย่างมันเลย
โอ้เลนล่างไม่มีใครเคลียร์เลย จะไปถึงไหมน่ะไม่ทันหรอกดูสภาพแล้ว มิลลี่เอาจริงเหรอ สามตัวนั้นน่ะเฮ้ย
ได้ได้ได้
ไงล่ะ ไหนๆก็แลกโอ้ยเอมิลี่ไม่คุ้มเลยอ่ะตัวเดียวเองเอมิลี่เอมิลี่เหลือตอนแค่นั้น โอ้เอมิลี่เล่นไม่คุ้มเลย
ชอบการโดนกดดันจังเลย ชอบการโดนกดดันมากเลย
เอาเลย เอาเลยเอาเลยเออ
Wow.
<laughs> ช็อตเทพต้องมีไว้อุ้ย
แต่ถ้าเกิดเอซันได้เห็นเห็นซิโอเก็บห้านี่เก็บไว้เหมือนกันนะ
เฮ้ย ฉี่ฉี่มัน stack มันเด้งเลือดนี่หว่า
ก็ใช่มันก็เด้งเลียดเหมือนกันนั่นแหละ เดี๋ยวนี้ไอ้ตัวที่เด้งเลียดบ่อยๆมาบ่อยๆเดี๋ยวเชื่อนะยิงคราวหน้าเอาเอาไอ้ปิดป้อมออกมันเป็นเป็นนั่นแทน
อืม เป็นไง
ยืนยืนเข้าป้อมได้แล้ว
โคตรดูดเลือดอะ
อืม
ดูขาผมเอามาในป้อมเลือดมันครึ่งหลอดแล้วไอเรีย เฮ้ยไอเรียเกือบตายโอ้โห ชิวเอาดิ
อืมอืม
เลือดเด้ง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 
ไอ้นี่มันยอมป้อมเดินตีป้อมตาม ตายยังไง
เซเทียตายแล้ว
แต่หมอจะมาเอาบัฟฟาร์ม บัฟเดเลสเออ
มันไม่ไม่ไม่แน่ใจว่ามันเปลี่ยนใหม่เปล่านะชิวอะ มันปะเลนกลางอะมันปะ
โอ้
เลนกลางอะมันปะ
เริ่มไม่มันแล้ว
<laughs> มันปะเลนกลางฮะไอรีกลางไปเสริมอะ เอมิลี่ทำอะไรอะ
โดนสตาร์ทขนาดนั้นไม่รู้จะว่าไงเลย ระวังนะระวังนะมันมีทั้งสามตัวเลยนะ
อุ๊ย เมื่อไหร่จะเกิดกันเนาะ
ดูสิครับดูเล่นล่างเลยสิครับอืมผมไม่ได้ไปทำเฮียอะไร
เอมิลี่ทำอะไรยังไม่รู้เลย เอมิลี่หิว เอมิลี่หิวเลย
เฮ้ยเดี๋ยวกันเดี๋ยวเชื่อไหมมันมีโดนลุมแน่เลยสภาพ เดี๋ยวต้องมีคนพุ่งมาเต็ม ช่องกลาง
อะดูอินอะ
เอออดูอินแล้วเลยนั่นอีก
เอามังกรเล็กเลย เดี๋ยวเดี๋ยวการอะดูอินให้
ก็ไม่น่าจะเอาได้เพราะอดูอินยืนค้ำไว้อยู่
เหรอ
อืม
ใช่เหรอ
ตอนแรกก็นึกว่าจะ
เฮ้ยเฮ้ยเทลมาเทลมาเทลมาพี่อาร์มล้วงเทลไว้หน่อย
นึกว่าอดูอินแม่งจะยัดเข้าไปเลย เออแล้วทีแท้แม่งก็ยึดแม่งก็เดินถอย
ล้วงได้ป่ะเทลอะ เฮ้ยเซตมาแล้ว
เซเลเทียเซเลเทีย
นี่อัดเข้ากำแพง
ล่องหนเรื่องนี้ อู้
เฮ้ยพี่อาร์มไหวปะ เฮ้ยผมยืนโอ้โห
เรียก โดนเรียกเรียกซะขนาดนั้นไม่รู้จะว่าไงแล้ว
มันแลกเลือดกับผมมาดิ
อาจจะทั้งคู่เพราะ skill มันอาจจะ bug แม่งเรียกเรียกเรียกทั้งคู่เลยก็ได้
โอ้โหคูณสอง เราเลี้ยวทำอะไรอะ
ไม่รู้ไปสิ
เชสเราเลี้ยวเราเลี้ยวเราเลี้ยวจะเอาขาป้อมอะเชสเอาเรื่อง solo queue รู้สึกเหมือนเราเลี้ยวจะตายไงไม่รู้อะ
นั่นไง พูดไปไทยแฟนครับ
อุ้ย
เฮลอาดา
โอ้โหแรงมากแรงมาก เซตเทียเซตเทีย
เลเทียนี่เนี่ยตัวเป็นเอ็นเลย จริงๆก็ไม่อยากเอายังไงไม่อยากมาเล่นซิลหรอก ไม่รู้จะเล่นตัวป่าตัวอะไรก็เอาอะไรเงี้ย
เดี๋ยวผมต้องออกตัดเลือดแล้วเจเซตเทีย
เดลเทียแล้วไอ้นั่นอีกอะไรนะไอ้นี่
เออเซตเทียไอดี
ก็ต้องออกอยู่แล้วไม่แปลกเลย หมูปลาดาวกระจายทีนึงไม่รอบเป็นตอน
ใช่เช
รอบเลยเลยเห็นป่ะ
เอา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 ใครก่อน
น่า ข้างน่าสนใจกว่า
ข้างล่างอ่ะ เซตเทีย
ดี สนใจเข้าไปจับเลย
ใจเย็นใจเย็น
เป็นล่างน่าสนมันไม่ค่อยมีตัวเลย
ไอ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 ชามาลึกนะไอชา
ขอแล้วกัน
เซตเทียมาเซตเทียมา หูมาเยอะเลยอ่ะ
ไอ้เอาดูอินนี่แหละแม่งชอบเข้ายัดตลอดเลย โอ้ไม่ค่อยอยากจะได้คิวช่วงนี้ดูสภาพดูเลนบน
เลมอนนะ
เลนบนได้เอาดูอินยังไง เดี๋ยวคีบก่อนเดี๋ยวค่อยเข้าไปตีป้อม อืม
อุ้ย
ตีรอบเดียวเองสัตว์โอ้โห
ใจเย็น
มันสนใจเข้าไปแทงป้อมพี่เลย
ดูของอยู่เมื่อกี้ใจเย็น
เอาดิเอาเลยแป๊บเดียว ปึ๊บนั่นแหละ โอ้
โห โหโอ้
โอ้โหโอ้มันลำแล้วมันลำแล้วเราก็ลำมันมั่งด้วยเฮ้ย
มันล้ำเลย ดัน
ง้อ
จบเลยจบเลยไปไปไป เต้นเต้นก่อนจบ
เอาเอาเอาคลิปนี้ไหนๆก็แล้วเอาเกมอะ
ฮะอะไรนะวันเดียวสามคลิปอะ
วัน